สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็สิมาหาเก็บเอาหมากพริกพี่น้อง หมากพริกอยู่โพนไปไว้ใส่แกงหน่อไม้มื้ออื่น กะหน้ากะสีแหล่ๆ ดำๆ คำเขียดนี่พี่น้อง เพราะว่าหากะออกมาแต่ป่าหน่อไม้เนาะ ก็มาเก็บหมากพริกไว้พี่น้อง นี่ นี่เป็นหมากหุ่ง เก็บหมากพริกแล้วก็สิไปเบิ่งพ่อมิวกี้ใส่เบ็ดปลานิลให้ลูกสาว บ่ฮู้สิได้จักโตมื้อนี้พี่น้อง กะตอนนี้กะมาเบิ่งหมากพริกของเฮากันเลยเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง หมากหุ่ง สั่นยอกๆ เมื่อยพี่น้อง มาแต่หาหน่อไม้ หน่อไม้เต็มกระต่านัก หน่อไม้ก็พอแฮง โอ้ย หมากหุ่งยาวได้ตัวนี้ได้ ตำตั้งกกมัน หน่วยกำลังใหญ่ ค่อยมาบางหันยังน้อยอยู่เนาะ นี่ แม่เพิ่นว่าปลูกผสมกันแล้วมันสิบ่ค่อยดก ฮะ หลายต้นอยู่ มีแต่หมากหุ่งยาว แต่มันดกแต่กกเดียวนั่นน่ะ ต้นนี้มีสองลูก ปลูกนำกันกับหมากหุ่งแล้วหมากพริกมันบ่ดก แม่เพิ่นว่า เบิดเท่านี้พี่น้อง แม่เพิ่นเก็บไปตากแล้วหมากสุกมันแล้วก็ ค่อยสิมาเก็บเอาหมากดิบมันไว้ใส่แกงหน่อไม้ แล้วก็ใส่หั่นใส่นี่ หรือว่าตำแจ่วหมากพริกดิบกินกับหน่อไม้ต้ม ยังโคตรเผ็ดเลยหมากพริกอันนี้ เก็บเอาหมากเหิมแน่ แล้วก็หมากดิบแน่พี่น้องเอ้ย บ้านเราเอิ้นพริกงัน ก็คือพริกกะเหรี่ยงแหละพี่น้อง เขาเอิ้นพริกงันเพราะหยัง เพราะมันอันกว่าสิเป็นหมากกะสิหลายเดือนกว่าหมากพริกอันหมากพริกดอที่เขาเจ้าเอิ้นหั้นนะ เขาเลยเอิ้นหมากพริกงัน กับหมากพริกอีกชนิดหนึ่งที่มันบ่ได้เผ็ดสู้ตัวนี้นะ ก็คือหมากพริกดอเขาเจ้าเอิ้นหั้นนะ ป่นกบนี่ใส่หมากพริกอันนี้คักได้ เขาว่ามันหอมดี ถ้าเฮาสิป่นกบ เฮาสิใส่หมากพริกอันนี้นี่ ใส่แบบวิธีต้ม ต้มลงไปในหม้อต้มเลยนะพี่น้อง ต้มเลยจั่งเอามาตำ เอาหน่วยเหิมมันใส่ป่นกบจั่งคัก ต้มก็จั่งมาตำใส่ป่นนะ ก็ผู้ใดมักแบบจี่ก็ได้คือกันเนาะ มันบ่ดกได้ ที่จริงมันดกแฮงได้หมากพริกอันนี้นะพี่น้อง คือมันบ่แม่นแนวมันแหละ ผู้เฒ่าก็จะเว้าแม่เพิ่นว่า ปลูกผสมกับหมากหุ่งแล้วก็มันงำกันเด้ แล้วหมากพริกอันนี้มันก็เลยบ่ดก ที่จริงหมากพริกอันนี้ของบางคนน่ะดกขาวอยู่ มันมีหลายชนิดนะ หมากแบบอยากขาวๆ ก็มี หมากแบบน้อยๆ ยาวๆ ตัวนี้หมากใหญ่ๆ ปุ้มๆ เลยตัวนี้ บ่ปุ้มปานใดเนาะ แต่ว่าหมากใหญ่ๆ ตัวนี้ โอ้ย มื้อนี้มันแดด
กูจริงเอาไว้หาใส่เบ็ดกบอะไรอะไร
พอเมื่อกี้ว่ามันแดดแต่มันบ่ค่อยกินเบ็ดตัวเน็ตๆหนึ่งพี่น้องเนี่ย ปลานิล ใส่เบ็ดทิ่มไว้อยู่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ย ก็สิไปอยู่ท่าเพิ่นดอกซะ มากินข้าวกินน้ำถ่าอยู่เถียงกัน หิวข้าวเป็นลมเลยมาแต่ป่าหน่อไม้นี่ หมากพริกก็เอาส่ำนี้แหละ ก็พอได้ใส่แกงหน่อไม้มื้ออื่น ก็พอได้ตำแจ่วตำจุ ใส่ป่นกบป่นเขียดพี่น้อง <sighs> จะเอาหอยเชอรี่มานำในเด้อเฮ้ยมือใหม่ ไปตำข้าวปุ้นใส่ต้มหน่อไม้ไล่ ไม้ไล่ก็ได้อยู่ ว่าแต่หาหน่อไม้ไล่พี่น้องเมือก่อน โอ้ สิได้ปลาจักโต อยากได้ปลานิลมาให้ลูกสาวนะ ปลานิลตลาดเพิ่นก็บ่กินอีกนะ ตัวใหญ่ๆฮะ ปลานิลธรรมชาติในหนองแบบนี้ มันบ่ได้คาวคือปลานิลใหญ่ๆในตลาดเด้อ เพิ่นกินมิวกี้ อยากได้หยัง โอ้ เพิ่นห่วงแพเพิ่นน่ะบ่ เดี๋ยวเป็ดเพียงห้องกิกี้ห่วงแพเหลืองเพิ่นฮะ เอาผักอีตู่พร้อมกับจังน้อยหนึ่ง กี้ไห้ กี้ไห้เฮ็ดหยัง กี้ดื้อ โอ้ย มีแต่กี้ดื้อดอกเพิ่นฮะ ให้ได้แพเหลือง เฮ็ดแบบว่าใช้แพเหลืองก็ปกหัว นี่มะเขือหน่วยนี้ เอาแม่ไปกินกับตำข้าวปุ้น เก็บเอาก่อน ตอนมันแก่ได้นี่ เตรียมพร้อมขนาดเลยนะ สั่งแต่หมดแดงดินนี่ในกรงมะเขือนี่นะ อิหยังวะ เก็บ ไผเก็บเลยผักบุ้ง มึงบ่ มานะ หาเอาทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย อิหยังกินได้เก็บไปเบิดหลายมื้อเด้ จังได้ออกมา นี่มะเขือนี่จะมันแก่ บางหน่วยก็แก่แล้วได้นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปขุดเอาหัวข่า เก็บเอาผักอีตู่พี่น้อง เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า เก็บอันยัง เด็ดตัวนี้นำแหน่ เด็ดแต่ตัวน่ะ ผักอีตู่ ผักอีตู่ ผักอีตู่ธรรมดาบ้านเฮาหอมคักเลย บ่ได้คือผักอีตู่ตลาดเด้พี่น้อง ผักอีตู่พันธุ์อยู่ตลาดค่ะ เดี๋ยวสิไปเด็ดเอากกมัน ก็ได้ใส่เฮ็ดกินสักบาทหนึ่ง บ่เอาหลายดอก เอาหลายเดี๋ยวมันสิเน่าก่อนพี่น้องเอ้ย ทำนี่ก็ใส่หั่นใส่นี่บาทหนึ่งก็หอมกุ้มเลยได้อ เอาอีกจักยอดดีกว่า สองยอด <laughs> แถมไปเลยเลย พอพอ ก็สิเอาหัวสิไคร้ หัวข่า เอาหมากนาวกกนี่พี่น้อง เอาบ่หลายดอก เฮือนพ่อชัย แม่พ่อชัยเพิ่นว่ายังมีอยู่ ก็จะเอาไปไว้อยู่เฮือนข่อยเอง มันเบิดละ มื้อน่ะซื้อก็ซื้อมาแต่ตลาดใส่ต้มยำ โอ้ สะออนมันตึงแล้วนะเวะนี่ เอาสองหน่วยก็ ข่อยซื้อมื้อน่ะสามหน่วย 10 หมากนาวพี่น้อง สามหน่วย 10,000 กีบอยู่ตลาดนะ ข่อยเอามาใส่ต้มยำนะ ออกมานาสิเก็บมือก็ ตึงแล้วหมากนาวกกนี่ กกนี่พอได้กินอยู่แต่ก็บ่ดกปานใด เอาสองหน่วยก็พอ หรือว่าสิสามวะ เผื่อมีแนวเฮ็ด จักหน่อยก็สิตำนั่นตำนี่ เอาอีกหน่วยหนึ่งดีกว่า กกตัวดกๆ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ต้นหาหน่วยบ่ตึงส่ำนี้ได้ มีแต่หน่วยตึงๆ ละ นาวใหญ่พี่น้อง นี่ เก็บทุกอย่าง อยู่เฮือนเฮามันบ่มีเด้ หาเบิ่งก่อน เอาหมากได้เด้บัด พอ หาขุดเอาหัวข่าก่อนเด้อบัดนี้ เห็ดเฟืองกะ มันออกเทื่อละน้อยแล้วก็บานเน่าไปเลยพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่มี มื้อนี้เห็นแต่ดอกเฒ่ามันสองสามดอก กายมานี่เห็นใบมะกรูด เก็บเอาใบมะกรูดอีก กกตัวอื่นก็มีแต่ว่าขี้คร้านย่างไปทางนั้น กายมานี่เอากกนี่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย โอ้ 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 ตกใจไปเลย หอม โอ้ ยื้อยาก ไปเอากกทางนั้นบ่ ยื้อเอาบ่ค่อยถึง ให้คาหัว เอาเมือสุดก่อน ใส่ต้มยำ หัวข่า หัวสิไคร้ ตะไคร้ ใบกูด มะนาว หยังก็เมือจากนาเลยพี่น้อง เฮ็ดต้มยำกิน ข่อยนะ ถ้าข่อยว่างข่อยสิมักเก็บเมือเนาะ เก็บเมือก็พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละ นอกจากข่อยบ่ว่าง ข่อยพาว ข่อยจั่งบ่ได้เก็บ ปวดหัวแฮงมื้อนี้นะ ปวดหัวย้อนเป็นหวัดนี่บ่ เบิ่งกอข่า กายไปเถียงตัวน่ะ บ่ได้ขุดเอาอยู่ตัวน่ะ ช่วงนี้ขุดแต่โตอยู่นี่ หญ้าหลายๆ ขุดแต่โตอยู่นี่ อยู่เถียงเก่า บ่ได้ขุดเอาแต่เหิงๆ แคมเถียงมีแต่ของอยู่ของกินนี่พี่น้อง เอาหัวสิไคร้ก่อนจักสามหัวนะ เบิ่งเสบียง หน่อไม้ แล้วก็หมากกระถินบ่ หมากกระถิน ผักขบเห็บ ของกินนี่ก็ หัวข่า หัวสิไคร้ หมากนาว ผักอีตู่ ใบมะกรูด บักเขือ บักพริก พี่น้องเอ้ย เด้นี่ ใบมะกรูด บักเขือ บักพริก ครบสุดเตรียมเมือ หยังลูก แม่ใหญ่กิม แม่ใหญ่กินหยัง
ส้ม มะม่วงส้มลูก
เอ้ย ม่วงส้ม ย่ำยังลูก ย่ำยัง อีหล่าย่ำยัง
เป็นได้หมากแตงกัน
เบิ่งได้พี่น้อง ปลาก็ได้ <laughs> ย่างไปย่างมามันล้มตึง ลูกดอก
บักดอกตายแล้ว
มันบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ย มันแดดแล้วมันบ่กินเบ็ดได้ปลานิลนะ มันต้องตอนแลงค่ำๆ หรือว่าฝนตกครึมๆ เบิ่งนี่นี่ ซี้นส่ำนี่ฮะ ให้มิวกี้กินสองคำก็เบิดแล้ว มันมีซี้น โอ้ย อันอยากได้รถอีห้าง เพิ่นห้างแล้วห้างอีกอยู่ <laughs> สิเมือพี่น้อง พากันเมือแดดๆ นี่แหละ ของกี้เมือก่อนแล้ว เพิ่นสิเมือหาใส่เบ็ดอยู่บ้าน มันแดดสองสามมื้อแล้ว เพิ่นสิมาหาใส่เบ็ด เอาไปมิวกี้ต้มน้ำมัน ป้อนน้ำ จ้ำน้ำมันนี่ มิวกี้มักกระบอกกระบาบ หาปลาให้ก็บ่ได้ซ้ำมื้อนี้ <laughs> นี่ กินปลา ไปเอาแพมาลูก เอาแพมา คำอยากเมือไว้ พี่น้องเมือก่อน ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 พอดีเลย นี่พี่น้องมาฮอดบ้านแล้วก็ยากพี่น้องเอ้ย ปลาลูกสาวก็บ่ได้ซ้ำ เบิ่งหน่อไม้กัน อ้าว มิวกี้ก็อยากขึ้นนำแล้วบัดนี้ อยากขึ้นนำบ่ เดี๋ยวแม่ขึ้นไปส่ง โอ้ เห็นพ่ออุ้มลูกเนี่ยเฮ้ย พ่อเพิ่นสิเมือบ้านใส่เบ็ดกบเลย พ่อมิวกี้ก็ได้ ขี่รถมอไซค์เข้ามาก่อนนะ อุ้มลูกเนี่ยพอมีแฮงนะ จะสิเจียวแดดเหมือนตอนนี้นี่ อุ้มแน่สักพักหนึ่งฮะ ข้อยก็บ่มีเวลาปอกหน่อไม้ส่ำนั้น หมากกระถินแม่พลอยใส่มัน เอาผักขะแยงพี่น้องเอ้ย ผักขะแยงมาใส่แกงหน่อไม้ อันนี้ฮาก อันนี้ฮากนี่ข้อยเอามาแส่กินแก้ไอ ล้างน้ำสะอาดสะอาดแล้วก็แส่กินน้ำมัน หอมหอมนะ นี่รสแบบกลิ่นหอมกินง่าย นี่ก็ผักขะแยง ใส่ท้ายรถมามันฮ้อนพี่น้องเอ้ย นี่ คำข่อยบ่ว่างก็ยันแม่พลอยใส่แล้วปอกนี่ แบบนี้แบบนี้ก็แกงกินมื้ออื่นพี่น้อง แล้วก็ต้มแน่ แล้วก็แกงแน่ นี่ นี่ผักหบเห็บ ผักหบเห็บกับผักนี่ไว้กินกับอันแกงหน่อไม้อะไรพี่น้อง ผักแว่นกับผักหบเห็บ นี่ผักขะแยงก็ยุบไว้อยู่นี่นำจักหน่อย จะได้ โอเค พี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ฮ่า แล่นเข้าเฮือนแม่พลอยใส่ละ ตีนเปื้อนบ่จักลูก ฮ้อนๆ เอาๆ นี่พาเข้ามาฮอดเฮือนพี่น้อง โอเค ทุกคนเอ้ย เอาของเข้าไปเก็บ อันนี้ก็คำว่างก็สิมาเฮ็ดซอยเพิ่นเนาะ คะแนนสิว่าง เพราะพ่อเมื่อกี้ก็สิมาหาใส่เบ็ดกบ แล้วมันแดดสองสามมื้อ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีทุกคน